เรียนท่านประธาน กระผม รังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ขออนุญาตท่านประธานใช้ พื้นที่ ในสภาแห่งนี้เพื่ออภิปราย สนับสนุนต่อญัตติที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พบทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด -19 ที่จังหวัดระยอง ท่านประธานครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดระยอง ที่คณะทหารจากประเทศอียิปต์ ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยณท่าอากาศยาน นานาชาติอู่ตะเภา ปรากฏว่าได้มีการเข้าพักที่โรงแรมในใจกลางเมืองจังหวัดระยอง ซึ่งสถานที่ดังกล่าว มิใช่ สถานที่ที่เอาไว้กักกันโรคหรือ State Quarantine ทั้งยังได้เดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆในตัวเมืองระยองอีกด้วย และปรากฏว่าในท้ายที่สุด ก็พบว่า มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 อยู่ในคณะทหารชุดนี้ ท่านประธานครับ สำหรับผมแล้ว นี่คือหายนะ ของบ้านเมืองที่ปกครองโดยคนที่คิดว่าตนเองมีอำนาจล้นเหลือ แล้วคิดว่าอำนาจตรงนี้ จะทำให้ประสบความสำเร็จในการบริหาร วิธีคิดแบบนี้ สุดท้ายนำมาสู่อะไรครับ การฉ้อฉล ในการใช้อำนาจ เสียเอง ท่านประธานครับเราลองมาพิจารณาต่อข้อกำหนดที่ออกตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 12 ที่กำหนดรายการของบุคคลที่อนุญาตให้เข้าประเทศ ทั้งหมด 11 ประเภท เราจะพบว่าไม่ว่าบุคคลประเภทใด ต่างก็อยู่ในระนาบเดียวกันคือจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเงื่อนเวลาและหลักเกณฑ์ที่นายกรัฐมนตรีหรือผู้มีอำนาจตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองกฎหมายว่าด้วยการเดินอากาศและกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อได้กำหนดเอาไว้ กล่าวอย่างชัดเจนรัฐบาลย่อมมีอำนาจในการกำหนดมาตรการบังคับทหารอียิปต์คณะนี้ได้ ซึ่งเป็นการบังคับที่มีลักษณะเดียวกัน กับบุคคลสัญชาติไทย อื่นๆที่เข้ามาเมืองไทย ที่จะต้องถูกกักตัวใน state quarantine และมีการสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิด กล่าวชัดๆกล่าวง่ายๆไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในประเทศไทย รัฐบาลจะต้องทราบว่าบุคคลเหล่านี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนรัฐบาลต้องรู้ แต่ท่านประธานครับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ ที่สุดท้ายรัฐบาลไม่ได้ทำครับ รัฐบาลปล่อยปละละเลยให้คณะบุคคลจากประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเกือบวันละ 1,000 คน เข้าไปยังแหล่งชุมชน ไปปะปนกับประชาชนในพื้นที่ ผลคืออะไรครับ คือความเสียหายทางเศรษฐกิจ คือความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อประชาชนชาวระยอง อย่างน้อยในตอนนี้ก็เสียหายทั้งเศรษฐกิจเสียหายทั้งขวัญและกำลังใจ และยังต้องไปรอดูอีกว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อเสียสุขภาพอีกหรือไม่ นี่ยังไม่นับว่าค่าใช้จ่ายในการตรวจเชื้อ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากภาษีของประชาชนทั้งสิ้น ต่อความเสียหาย ที่มากถึงเพียงนี้ รัฐบาล ที่นำโดยพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา แสดงความ รับผิดชอบออกมาได้อย่างสุดยอดครับท่านประธาน รู้สึกเสียใจ ขอโทษด้วยแล้วกัน เลิกกับแฟนเนี่ย เรายังไม่ขอโทษกันแค่นี้เลยครับ นี่ท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรี ท่านพูดแค่นี้เหรอครับ เอาล่ะ นี่คงเป็นธรรมชาติของพลเอกประยุทธ์ ท่านคงพยายาม ทำตัว ขอโทษขอโพยต่อพี่น้องชาวไทย ขอโทษขอโพยต่อพี่น้องชาวจังหวัดระยอง แต่สุดท้ายอีกวันหนึ่งครับ ประยุทธ์คนเดิมก็กลับมา โทษสื่อ ว่าเป็นผู้ที่ทำให้สังคมตื่นตระหนก บอกปัดการเยียวยาชาวบ้าน พานใส่คนเที่ยวผับบาร์ ขู่ว่าจะเฆี่ยนให้เหมือนในอินเดีย ตกเย็นอยากไปลงพื้นที่ที่ระยองแต่ก็ไม่อยากเห็นคนที่ต่อต้านตนเอง ก็สุดท้ายก็ปล่อยให้ตำรวจ ไปจับคนเห็นต่างอุ้มเขาใส่ปิกอัพ นี่แหละครับคือการแสดงความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ มันแสดงให้เห็นว่าการมีอยู่ของพรกฉุกเฉิน ไม่ได้มีค่าอะไร ต่อการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 หากรัฐบาลจะจริงจังในการใช้มาตรการอย่างเข้มข้นเข้มงวดและเสมอหน้ากันแล้ว การใช้กฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองกฎหมายว่าด้วยการเดินอากาศกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อและกฎหมายปกติอื่นๆก็ย่อมเพียงพอแล้วที่จะบังคับใช้และแก้ปัญหาโควิด -19 ได้ การที่ท่านยังคงพรกฉุกเฉิน ก็เกิดจากเป็นเพราะความเอาแต่ได้ของตัว ท่านเอง ท่านอยากมีอำนาจ แต่ท่านไม่อยากถูกฟ้องร้อง ทำให้ในวันนี้แม้ว่าสังคมจะเรียกหาความรับผิดชอบจากรัฐบาล รัฐบาลก็จะอ้างพรกฉุกเฉินเพื่อหลบหนีความจริง จากความรับผิด ที่ตัวเองต้องเผชิญ ความชอบท่านอยากได้แต่ความผิดท่านไม่เอา ผมคิดว่าในเหตุการณ์นี้ หากเราพิจารณาให้เห็นถึงแก่นสาร เราจะพบเลยว่าไอ้ความอภิสิทธิ์ความ VIP เนี่ยมันไม่ใช่ใครอื่นหรอกครับ มันคือคนที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่เอง ท่านคือต้นตอแห่งความมีอภิสิทธิ์มากที่สุดแล้วในประเทศนี้ ท่านประธานครับ อย่ากระนั้นเลย ในโอกาสนี้ ผมจึงขอใช้พื้นที่สภาแห่งนี้ เพื่อเสนอให้มีมาตรการแก้ปัญหาอย่างรูปธรรมและตอบสนองต่อกรณีที่เกิดขึ้นนี้ให้มากที่สุด ประการที่หนึ่ง รัฐบาลจะต้องเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองอย่างเหมาะสม เวลานี้ความเสียหายได้ปรากฏขึ้นชัดเจนแล้ว จากการที่ไม่มีใครเดินทางไปจังหวัดระยองยอดจองโรงแรมถูกยกเลิกทั้งหมด ท่านต้องเยียวยาแก่คนที่ได้รับผลกระทบ โดยที่ท่านห้ามบ่ายเบี่ยงโดยเด็ดขาด ข้อที่สอง รัฐบาลจะต้องยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 เพราะเป็นกฎหมาย ที่ไม่มีประโยชน์ต่อการควบคุมและปกป้องกันโรค ซ้ำร้ายเป็นการยกเว้นความรับผิด ทำให้ภาครัฐไม่ถูกฟ้องร้อง จากความเสียหายที่ก่อต่อประชาชน พอกันทีเอาแต่ความชอบ วันนี้ท่านต้องมีความรับผิดด้วย ข้อที่3รัฐบาลจะต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับการอนุญาตให้บุคคลต่างๆเข้าประเทศ ให้ประชาชนและสื่อมวลชนสามารถตรวจสอบได้ว่า ตกลงแล้ว VIP ที่ท่านจัดให้ประชาชนเนี่ย มันมีเท่าไหร่มีกี่คน เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ข้อที่4 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี และในฐานะที่มีอำนาจสูงสุดตามพรกฉุกเฉิน ในการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 จะต้องแสดงถึงความรับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรมและหนักแน่นเพียงพอ ผมบอกต่อท่านประธานเลยว่าผมไม่มีทางยอมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำแค่เพียงขอโทษต่อประชาชน สุดท้ายนี้ครับท่านประธาน ผมขอให้รัฐบาล นึกย้อนไปถึงช่วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมา ที่บุคลากรทางการแพทย์ ได้ทุ่มเทกำลังและภูมิปัญญาอย่างสุดความสามารถ ในการต่อต้านโรคภัยที่ไม่รู้จัก ให้นึกถึงพี่น้องประชาชน ที่ต้องอดทนแบกรับความสูญเสีย ที่เกิดขึ้นกับชีวิต ของพวกเขา ที่หลายคนต้องเสียสละอดมื้อกินมื้อ บางคนเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควร พวกเขาไม่ควรจะมาพบว่าความเสียสละที่พวกเขามี สุดท้ายกลายเป็นว่ารัฐบาลได้ทรยศต่อความอดทนและความพยายามที่พวกเขาได้ ทนทุกข์ทรมาน อย่างน่าเจ็บช้ำถึงเพียงนี้
หมดเวลาแล้วนะครับ
ท่านประธานคนอื่นเนี่ยเกินมา1 นาทีก็ยังได้นะผมขอเนี่ย30 วินาทีท่านประธาน
หมดเวลาแล้วครับ
30 วินาทีครับท่านประธาน พลเอกประยุทธ์อาจไม่สนใจคำประนามของผม นั่นก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยที่สุดผมอยากให้ท่านประยุทธ์เนี่ย ได้รู้สึกละอายแก่ใจตัวเอง ที่เห็นประชาชนเห็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทุกข์ทรมานแบบนี้เสียบ้าง สุดท้ายจริงๆครับท่านประธาน ฝากท่านประธานไปถึงท่านประยุทธ์ว่า ขอ ให้พลเอกประยุทธ์ ระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน เพราะประชาชนกำลังทนไม่ไหวแล้วครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ